ฮ่าฮ่าฮ่าพวกเตี้ยทั้งหลาย แหมพวกเตี้ยทั้งหลาย ทำไมไม่พัฒนาสวนของตัวเองให้สูงกว่าฉันให้ได้ แกต้องเรียกฉันว่าพระเจ้า เลงก็ต้องขอจากการกราบ ตุมตุมตุม
เออเพิ่นบอกอยู่ว่าตัดนั่นนะชอบลงมาคุยตอนนี้แล้วก็มาดูอะไรเงี้ย
แหม
เลยไม่เคยเลย
ดูหรือเปล่าก็ไม่รู้
ดูไง
พูดดังๆเขาดูข่าว
ชีส มีสวาม ก็ต้อง เสียขวัญกับฉัน
นายกพูดถึงแม่ทัพภาคสองที่ต้องคุมชายแดนบอกเป็นฝั่งตรงข้ามเราอ้าวอย่างนี้ได้เลยเหรอไหนลองฟังเสียงเอาช่วงที่หนึ่งนะฮะ
โอ้ยจะเบอร์ทำไมอ่ะ เกียร์ อันนี้คือการรักษาสัตว์ใช่ปะ
รู้สึกการพูดก็ไม่ดี เออ จะทำให้เป็นรองนะเนี่ย
ดูก่อนว่า ชูไก่เปิ้ลจะกิน
เดี๋ยวรอสิตังขึ้นมาเขาจะจัดการ
แน่
เป็นกฎ นุทินนะ เก็บของกลับบ้านอะไรได้ดี โรคความจำเสื่อมก็ต้องรักษา
อุ๊ยยาหยิบออกไป50
โรคพวกนี้ต้องใช้เวลา
แบงค์ 50
โอเค รับหมด ศัตรูผมรับหมด
โอ้ยโอ้ยแห้งไอ้ยังเนี่ย
บอกแล้ว
ทับเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ทายาอยู่
ผมบอกแล้วรับหมดใครขอเป็นเพื่อน
กินยายังไงตัวร้อนจัง
เอ้นี่ สุดยอด ขอบคุณนาย ที่ช่วย
กินหรือยัง
ยัง ยาอะไรล่ะ
ทั้งคู่เลยตัวร้อนด้วยอันนั้นด้วย
กินแล้ว
นี่
กวางสุดเกี้ยใกล้
เอามาแล้ว
อืม
21ดูฝั่งเราก่อน <laughs> หิวกันไม่ได้นึกถึงเลย
มันก็แสดงแบบ ไม่เต็มได้กันดีเหมือนกันนะ
มันอุตส่าห์บอกว่าจะไม่รับแล้วนะเพราะว่าตัวเองก็ไม่ค่อยจะดีนะ
น้ำมัน
มันป่วยอยู่
อาการปวดหัวของเจ้าสิค่อยๆ
ใคร
นี่แหละ
ดีขึ้นนะ หมอบอกไว้ว่า
ไอ้
ให้เจ้ากินยาไว้ซะก่อน
เนี่ยน้ำพริกเนี่ย
ผู้ชายอ่ะ
ดีขึ้น
เอ้ยนี่ไง
น้ำพริก
ไม่ใช่ ไอ้นี่เนี่ยแล้วมันไปนอนโรงพยาบาลแล้ว
โอ้ย
ลูกเขาเป็นผู้หญิง
น้อยอ่ะ
บ่แม่นผู้ชาย
แล้วมันก็
ลูกเขาบ่เป็นผู้หญิง ลูกเขาเป็นผู้ชาย
นี่ น้อยอีกแล้ว
เจ้าเกิดอุบัติเหตุ
โคโคนัทไป
สมองเจ้าเกิดกระทบกระเทือนอย่างหนัก
จะได้เต็ม
เจ้าเลยจำหยังบ่ได้ ขนาดข่อยเจ้ายังจำบ่ได้เลย
โด
ข่อยสิบอกเจ้าเด้อนะมึง ลูกเขาเป็นผู้ชาย
กินอะไรเป็นหลักอ่ะเอาแอมเบอร์ลิลี่แต่จะเยอะ
ลูกเขาเป็นผู้ชาย
ลูกเป็นผู้ชาย
เฮ้ยนี่ไง 400% เลย
แล้วก็
แม็กซ์แล้ว
เดี๋ยวมื้อนี้ลูกสิมาเยี่ยมเจ้าพร้อม
ลูกสิมาเยี่ยม
งั้น แสดงว่าเอมเบอร์ลิลี่อันนี้
ลูกบ่ได้หายไปไสนะพี่บ่ได้เสียไปไสแม่นบ่
บ่ ลูกบ่ได้หายไปไสเลยนะเพิ่ง ลูกอยู่นำข่อยมาตลอด แล้วก็ ลูกก็คือฮอดเจ้าพร้อม
200,000
อีหลีบ่พี่
แม่น
อีหลีบ่พี่ ข่อยก็เชื่อพี่ ข่อยเชื่อพี่ พี่เพิ่งกลับบ้านกันนะ
เออแล้วมีอะไรอีกอะ
กลับบ้านเฮา
บ่ได้นะเพิ่ง
นางฮันนี่อันนี้เอาไป
เพิ่งอยากพี่หายไปอีก เพิ่งอยากอยู่นำพี่
โอ้โห กาก
อยู่
เออแล้วมันจะมีไข่อยู่
ข่อยบ่ได้หายไปไส ข่อยอยู่นี่ข่อยอยู่นี่นะมึง ข่อยอยู่นี่ ลูกก็อยู่นี่ข่อยก็อยู่นี่
นี่อันนี้ ลืมไปเลย เฮ้ยเอเมดิคอลอ๋อนี่ไงบีเอกอยู่นี่5 ชั่วโมง10 นาทีใช่ป่ะ เปิดมา โอ้ย ไม่ต้องไปดูอะไรเฉลยหรอก
อ๋อ
เนี่ย ด้านล่างก็ขึ้น
ฝั่งนู่นด้วย
คนหนึ่งเขาหักเพิ่นหลาย แต่ปู่กับย่าเขาบ่
ดิฟเฟอร์กับออเรนชิป ก็ฮันนี่
เจ้าไปสิบ่โดดเดี่ยวอยู่บ่ ข่อยสิบ่ทิ้งเจ้าไปไส ข่อยกับลูก
แลมเบอร่าคือ
สิอยู่ ตลอดไป บ่จากกันไปไสได้ยินบ่
อีหลีนะพี่อีหลีนะ
อันนี้อันไหน คลีเวอร์ได้มา
ต้นโพนั่น
เลยนั่นแหละ
บ่ต้องเศร้าดอก แค่ไป เศร้า อย่าบอกว่าบ่ต้องเศร้า
เอ้ยเดี๋ยว
คุยกระดอกกระเดี่ย
ช็อกติดเต็มเลย ขอสักลูกดิ
อืม
สวัสดีจ้าเด็ก
500,000ขายไป ขายไป ขายไปให้หมด ต้องเหลือสักตัว
วันนี้รายงาน
ๆนารู้จากข่าวออนไลน์ว่าแม่ของแคนกลับมาแล้ว
โอ้ย
นาก็เลยคัดเสื้อผ้าแล้วก็ของใช้จุกจิกมาให้
ไม่มี
น้องเพิ่งบ่นปวดหัวร้องกรี๊ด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  บอกว่าแคนไม่ใช่ลูกของ
สวา
เอ้า อะไรมาล่ะ โอ้ย
อ่ะ
อยู่ตกใจหนอนมาเลย
ตกใจหนอนพุ่งเข้าหน้า
อืมเล่นกับอันนั้น อืม
เฮ้ยบับเบิ้ลซีด อ๋อ โอ้ อยู่หลังบ้านนี่นา
เอาเช็ค
บับเบิ้ลต้นใหญ่จังอะ
ด้วยเหรอคะ
ตอนพ่อแคนตาบอดใหม่ๆ แคนต้องฝึกท
กับข้าวให้พ่อกินครับ พ่อทำก็ช่วยสอนนะคะ อย่าขี้โม้เลย ไม่ได้โม้ แล้วทำอะไรเป็นบ้าง
แกงเป็ดแกงไก่แกงปลาไหลฉู่ฉี่มัสมั่นผัดหมี่แกง
มันในนี้มันบังต้องไอ้นี่
เยอะแยะเลยลูกแล้วกินได้ไหมคะ
กินได้ค่ะยังไม่หมดนะคะ
เออ
แล้วก็ยังมี
ไม่ทัน
เช้าฟาดผักฟักเย็นฟาดฝักผัก
คุณก็พูดไม่ถูก
ไม่ได้อ่ะเพราะ ให้แม่
ฟาดผัก
ให้ยาย
ผัด
ไม่เป็นไร
ผัด
ทำข้าวผัดแล้วทำไมต้องมี ด้วยล่ะคะ เพราะว่าจะเอามาผัดปนกันครับ มันประหยัดแล้วก็อร่อยด้วย นาก็เคยทำนะเมนูเนี้ยแต่ว่า
แต่เมื่อก่อนเคยกินข้าวนึ่งอ่ะอร่อยนะ
นานมากๆแล้วล่ะ
ใส่ถ้วยอ่ะ
อยากลองชิมฝีมือนาดูไหม
ใส่ถ้วยเอาข้าวใส่ถ้วยแล้วก็นึ่งในเส้นอยู่ก่อนอยู่นะกินอย่างนี้ประจำ
ก็ที่เขาขายเป็นถ้วยๆเขาทำเขานึ่ง
แล้วก็ใส่นึ่งกินกันประจำ อยู่วังทองก่อน
ใส่แอน
ใครเป็นคนสอนแคนทำเมนูนี้คะ พ่อครับ ตอนนั้น เรายังไม่มีเงินซื้อกับข้าว
5 ล้าน
ก็เลยลองทำดู
ได้ทีแล้วเลยเอามาหมาเลย หอมนะ
หอมแล้วครับพ่อ
หอมเลยมั้ง หอมมาลูกเร็ว
หอมอีหลีแล้วพ่อ
เอาจานมาเร็ว แซ่บมาก
แซ่บครับเชฟ
ต้องให้ของขวัญเขาหน่อยแหละไอคนนี้ น่าสงสาร
แคนกับพ่อพิม
มีไผ่สี่ต้นหนอ
ลำบากมาก ไม่เลยครับ อยู่กับพ่อแคนมีความสุข ไม่รู้สึกลำบากเลย เก่งมากเลยลูก
น้ำหนักเดียวกัน
ลูก คุณนาเรียกแคนว่าลูกเหรอครับ ก็แคนอายุรุ่นราวคราวเดียวกับน้องแพร ก็เหมือนลูกของน้าเหมือนกัน แคนไม่ชอบเหรอคะ ชอบสิครับ ฟังแล้วรู้สึกดีจัง แคนไม่เคยมีแม่เลย เลยไม่รู้สึกว่ามันดีขนาดนี้
เนี่ย
ไม่รู้จ้าแล้วแม่แล้วยายจะโหลดไปทำไม
ไม่ได้โหลด
เนี่ยมันกดโหลดเนี่ย
อ๋อเหรอเอาบิดไปแล้วฮะ
มันปิดไม่ได้มันต้องลบเลย
เข้าไป
เนี่ยโห
เหรอ
เดี๋ยวผมรอเขามา
แล้วเหรอ
นะเขาอ
ยายก็กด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 ก็ไม่รู้อ่ะ
ยู่ไหน เขาอยู่ไหนของขวัญอยู่กับมือเรานะ
โอ้ย ทำ
ครับท่าน นี่นายขี่เต่าอยู่หรือไง เต่าที่ไหนครับ ผมขับรถอยู่นะครับ ก็นั่นสิ ถ้าไม่ได้ขี่เต่าคุณจะเร็วกว่านี้ไหม คือผมกำลังคิดว่าท่านจะไปบ้านสวนทำไมครับ ก็มันสวนของฉัน อีกอย่างหนึ่งคุณผู้หญิงรับคนสวนเข้ามาใหม่ ฉันอยากไปดูว่าไว้ใจได้หรือเปล่า ไว้ใจได้ครับผมเชื่อมาแล้วไว้ใจได้แน่นอนครับ เออ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงอยู่นี่อยู่นี่
ไว้ครับ ก็นายมันซื่อ ส่วนคุณผู้หญิงเองก็ขี้สงสารคน ฉันอยากไปเห็นกับตาว่าไว้ใจได้หรือเปล่า รีบขับไปบ้านสวนเร็วๆเลย ครับท่าน
<laughs>
เที่ยวอะไร อะไร เปล่าครับผมปรึกษาตัวเองครับ ว่าข้างหน้ายังอีกไกล
ผมใจดีผมบอกแล้วใจดีมาก
รีบไปครับ
ใจดี ให้เบอร์ลิลลี่ต้นหนึ่งเลย
เป็นไง สู้ฝีมือพ่อพิมพ์ได้ไหม
จับมาเด็ก อร่อยกว่าพ่อทำอีกครับ
จริงเหรอ
แค่คุณคนชอบไหมเนี่ย
ผมให้ ผมสงสารเขาผมให้ สงสารแบบจะร้องไห้เลย
ก็ไม่มารับเราไปโรงพยาบาลสักทีอะ
มือถือคุณผู้หญิงแบตหมดอีกตามเคย เขาได้บอกนะ ว่าท่านกินข้าวเมื่อสมัยเรียนเปล่าครับไม่ได้บอกครับ ทำยังไงดีวะเนี่ยวะจะไปบ้านสวนอยู่แล้ว
อืม
เฮ้ย เป็นไร เดี๋ยวผมร่วมกันก่อนนะ
เหยียบเบรกอะดิ
โอ้น่าจะใช่ที่เดียว สรุปเป็นอะไร ทำไมขับอยู่ดีรถดับล่ะ สายแบตจะหมดครับท่าน ฮะ ไม่ช่วยอย่างนี้อ่ะขับรถยังไงรถแบตหมด ขอโทษครับ นี่ครับเดี๋ยวผมเรียกแก๊ปให้ท่านกลับบ้านไปก่อนดีกว่าครับส่วนทางนี้เดี๋ยวผมเรียกช่างมาเองครับ อย่างนั้นก็ได้
น้าไปส่งที่โรงพยาบาลนะคะ
ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลุงปุ๋ยมาถึงจะตกใจที่ไม่เห็นพวกเรา เดี๋ยวน้าโทรบอก พ่อไม่มีโทรศัพท์ค่ะ พ่อไม่มีเงินจ่ายค่าโทรแล้วก็ค่าเน็ตด้วย
น้ามีโทรศัพท์ที่ไม่ได้ใช้ ส่วนค่าโทรเดี๋ยว
ไม่ได้นะครับ พ่อบอกไว้ว่าห้ามรับของมีค่าจากคุณน้าเลย อันเนี้ยพ่อห้ามเด็ดขาด ไม่งั้นเดี๋ยวเราก็เคยตัว แล้วก็ไม่รู้จักพึ่งตัวเองครับ
น้าไม่เคยนึกถึงข้อนี้เลย เพราะน้าให้น้องแพรตลอด
ไม่น่า น้องแพรถึงทำอะไรไม่ค่อยเป็น โอ้
เห็นไหม เห็นไหมว่าเราอะ
ไม่ทำอะไรเลย
ทำอะไรไม่ค่อยเป็นเพราะอย่างนี้
อืม
เดี๋ยวช่วยไปส่งเจ้านายผมในเมืองหน่อยนะ ไปจะได้กลับบ้านเหรอ บอกเขาไปส่งฉันที่บ้านสวนถึงขนาดนี้แล้ว ท่านจะไปบ้านสวน แต่ว่า
อื้อหือ
ไปบอกเอง ท่านครับออกรถเลยครับ โอ้ยเจอกันแน่ เจอเจ้าแคนนี่โอ้ยจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคุณผู้หญิง บ้านแตกแน่แน่ โอ้ยได้โปรดรับโทรศัพท์หน่อยนะครับคุณผู้หญิง ระเบิดมหาวิทยาลัยจะลงบ้านสวนอยู่แล้ว
โอเค ตอนนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ
แสดงว่า
บ๊ายบาย
แสดงว่ามันรู้แล้ว